ได้เวลาชำแหละ โอเคผมขอตัวไปทำก่อนแล้วกัน Let's go เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลย Let's go โอ้โห เฮ้ยอ้าว พังเลยว่ะไอ้ทุกคนพังเลยว่ะ อะไรวะ ได้ละได้ละ โอเค ว้าว มาแล้ว เปิดประทุน เปิดประทุน นี่อ่ะเปิดประทุน <laughs> ไป let's go ไป นี่โคตรเท่เปิดประทุน อ๋อ เอื้อ โหเบาบางจริง เซอร์โว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็ see you again next time แล้วกันทุกคน ช่วงนี้ก็ผมก็กักตัวอยู่ก็กักตัวอยู่ ก็บอกแค่นี้แหละนะครับผมถ้าไม่ได้ไปบินเครื่องบินหรืออะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สั่งเครื่องบินมาหลายลำอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่มีเวลาไปทำนะครับผมเพราะว่ามันกักตัวอยู่นะครับผมอีกสักประมาณ 2-3 วันผมก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าผมติดก็ซวยนะครับผมซวยครับ <laughs> ซวยครับออกไปไหนไม่ได้เลยทีนี้ก็ไว้เจอกันครับไม่เจอกันเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอาการไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไป See you again next time. Goodbye.
今日も太陽は変わらない顔で東から。